สวัสดีครับทุกคน วันนี้ในช่วงกักตัวโควิด ผมในฐานะคนที่กินมังสวิรัติหาอาหารกินยากก็เลยมาอัดคลิปไว้แบ่งเพื่อนๆได้เป็นไอเดียกันนะครับ วันนี้เมนูแรกเปิดคลิปของผม ผมก็ทำเมนู ผัดกะเพราเห็ดฟางใส่หมูสับเจ เรามาดูองค์ประกอบกันนะครับ องค์ประกอบแรก หมูสับเจแช่น้ำ เราไปแช่จนนิ่มนะครับอย่าลืมว่าหมูสับเจเนื้อเขาจะคล้ายๆกับฟองน้ำ เราก็ขยำกับน้ำทิ้งหลายๆรอบนะครับ เพื่อกำจัดกลิ่นเศษถั่วที่ตกค้างอยู่ องค์ประกอบที่สอง เห็ดฟางครับ หั่นเอาได้ตามใจชอบเลย ชอบชิ้นเล็กชอบชิ้นใหญ่นะครับ ถ้าชิ้นเล็กก็สุกไว ชิ้นใหญ่ก็สุกช้าหน่อย องค์ประกอบที่สาม เป็นใบกะเพราครับ ผัดกะเพราก็ต้องมีใบกะเพรากันใช่ไหม เราก็เด็ดเอาดอกด้วยนะครับ ได้ยินมาว่าเด็ดเอาดอกเนี่ยมันจะหอมขึ้น และองค์ประกอบที่สี่ กระเทียม ผมเลือกใช้กระเทียมไทยนะครับ เป็นกระเทียมกลีบเล็ก เราก็สามารถเลือกได้กลีบเล็ก กระเทียมไทยกลีบเล็ก กลิ่นเขาจะรุนแรงกว่ากระเทียมจีนกลีบใหญ่นะครับ ผมแอบใส่ กระเทียมจีนเข้าไปด้วยสักสามหัวเพื่อเอาเนื้อมันนะครับ แล้วก็แอบเติมพริกแห้งลงไปสัก สองสาม เม็ดครับ เพื่อความซีดซาดในรสชาติ และเคล็ดลับก็คือเราจะต้องตำกระเทียมด้วยครกหินนะครับ ครกหินมันมีความรุนแรงมันทำให้เซลล์แตก น้ำในกระเทียมมันก็จะออกมาครับ เวลาที่เราเอาไปผัดแล้วเนี่ยกลิ่นกระเทียมมันก็ชัดชัดเจนมากขึ้นนะครับ เอาละตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เราไปลงกระทะกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเจียวกระเทียมแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าบนกระทะนะ เวลาที่เราเจียวไปกับน้ำมันเนี่ย สีของน้ำมันก็จะเริ่มแดง สีของพริกมันออกมานะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าน้ำมันเนี่ยมันไปสกัดเอาสีของพริกออกมาจากเนื้อพริกนั่นเอง สังเกตไฟนะ ตอนนี้ผมก็ทำใจแข็งนะครับ เปิดไฟแรงเลย เพราะว่ากระเทียมเราเยอะผัดกะเพราก็ต้องกระเทียมแรงๆใช่ไหม ใส่เห็ดลงไป เคล้าให้เข้ากันครับ เพื่อให้น้ำมันที่เราเจียวเนี่ย มันเคล้ากับเห็ด มันจะได้นำพาความร้อนจากเหล็กในกระทะนะครับ ไปหาเห็ดได้ แล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่ง ทำใจแข็งนะ ผัดไปกับไฟเนี่ยครับ ไฟแรงเลย ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดจนกว่าเห็ดจะสลบลงไป แล้วก็ ถ้าเราอยากจะเติมน้ำล้างครก ผมเองนะครับ ใช้น้ำล้างครกอีกนิดหน่อย เติมน้ำล้างครกลงไป ก็จะช่วยให้เป็นตัวพาความร้อนระหว่างกระทะเข้าไปที่เห็ดได้ดีนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ได้เติมน้ำล้างครกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผัดจนกว่าเห็ดจะสลบลงไปนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ เมื่อเห็ดเริ่มสุกนะครับ เราก็จะเริ่มลงมือปรุงรสกัน น้ำมันเห็ดหอม แล้วก็ตามด้วยเกลือ เราก็จะใช้เกลือให้ความเค็มแหลมขึ้นมานะครับ น้ำตาลเป็นตัวผสมผสานรสชาติให้กลมกล่อม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวนะครับ อันนี้ก็ปรุงไปชิมไปได้นะครับ ให้รสชาติได้ตามที่เราต้องการ ผัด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 ให้เครื่องปรุงมันเข้าไปในเนื้อนะครับ แล้วก็ถ้าสีไม่สวยก็สามารถที่จะ แอบใส่ซีอิ๊วดำหวานได้ครับ อันนี้ผมหลังจากใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนิดหน่อยนะครับ สีก็จะเข้มขึ้นดูสวยงามขึ้นครับ หลังจากที่เราผัดเรียบร้อยแล้ว อ้าวชิม ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการนะ แล้วเราก็จะ ผัดอีกสักหน่อย ก่อนที่จะลงใบกะเพราปิดท้าย ชิมอีกนะครับ จนได้รสชาติที่เราชอบใจ ใครชอบหวานชอบเค็มขนาดไหนนะครับ เมื่อรสชาติถึงแล้วเราก็ลงใบกะเพราไปเลยครับ ชอบใบกะเพราเยอะๆครับ ใส่เยอะเลย นี่เราก็ผัดเข้าไปจนกว่าผักเขาจะสลบทั้งหมดครับ พยายามเอาของร้อนๆจากอาหารของเรานะครับ มาทับผัก ผักพวกนี้จะเป็นผักใบอ่อนครับ เอาอาหารร้อนๆมาทับผักแป๊บเดียวเท่านั้น ผักสุกเลยครับ นี่เราก็เคล้าเขาแป๊บเดียวนะครับ จะเห็นว่าผักเขาลงไปสุกลงไปเหี่ยวอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ หลังจากนั้นก่อนขึ้นพริกไทยสักหน่อยครับ จะได้มีกลิ่นฉุนหอมขึ้นมาเลยนะครับ ผัดเคล้าอีกนิดหน่อยครับ เคล้าให้กลิ่นของพริกไทยมันไปทั่วถึงกัน เรียบร้อยดับไฟครับ อาหารเราพร้อมแล้ววันนี้เมนูเปิดช่องของมิสเตอร์โฟตอน เสิร์ฟได้